สวัสดีนี่คือเดมอนครับ ตอนนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับResident Evil 4 กับแอชลีย์เฮ้ยมึงอย่าเข้าใกล้กู นี่ฮะ ผมลงเป็น mod ปืนอะไรนะ mod ปืนที่แอชลีย์ถือแต่มันยิงไม่ได้ ลงไปงั้นแหละ เอาไว้ประดับ แล้วใครแม่งปาจรวดมาวะเนี่ย ใช้หม่องว่าหม่องนะแจ้ หม่อง <laughs> ของเอด้าใช่ไหม อันนี้ก็ กดพอแล้วอ่านเอาเองฮะ ไป ผมได้ยินเสียง กับบองไฟฟ้า แล้วก็ โอ้โห ไอ้พวกนี้ เฮ้ย ไอ้นี่ ตัวนี้เกลียด ตัวนี้เกลียด เกลียดมึงเข้าไส้เลย มึงเข้าใจไหม ยิงแม่ง เอ้า ยังมีอีกตัว เดี๋ยว มึงทำอะไร มึงแกว่งทำไมพ่อมึงเป็นคาวบอยเหรอ เฮ้ย โอ้ ล้อพ่อมึงนิดนึงไม่ได้ จำไว้ มึงจำไว้ เอาไงดีวะ ปืนอะไรดี ปืนนี่ดีกว่า piercing shot ไม่โดน เอา piercing shot อมลูกอมอยู่ โอ๊ย โอ๊ย แม่งจะงับหน้ากู เต็มเต็ม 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 ตายไหม ตายแล้วทีมึง แม่กระสุนปืนกลนี่เยอะเหลือเกิน แล้วแม่งไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 อ๋อ มึงอยู่นี่ มึงจะเข้าไปลักพาตัวแอชลี่ โอ้โห มึงแผนสูง ไม่ชั่วจริงคิดไม่ได้เลยเนี่ย แผนสูงมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอตัวนี้นี่หว่า กูนึกว่า ไอตัวที่ยังไม่เป็นปรสิต โอ้โห 111 เลขสวยมาก ยังจะมาชื่นชมตัวเลขอีก เฮ้ย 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 มึงอย่าทำอะไรเด็กกู ไป มีปืนก็ไม่ยิง
Follow me.
กูสั่งให้หยุดไม่ได้สั่งให้แบบ มึงหยุดกึกเลยแบบ โอ้โห ผีมา มึงก็ยืนอยู่นิ่งให้มันตี โอ้ อย่างเงี้ย คือแบบมึงขยับออกนิดหน่อย มึงฝืนคำสั่งกูนิดนึงก็ได้ นะ มึงจะได้ไม่ต้องเป็นตัวถ่วงกู อันนี้มึงก็พูดภาษาอะไรของมึงเนี่ย อ้าว แล้วดูแม่งมาปิดสวิตช์ซะ โอ้โห แล้ว เดี๋ยว แป๊บนึง ขอเวลานอก ไม่ ปาแม่ง ไม่ต้องเตะแล้วขี้เกียจ ขี้เกียจ ไอ้นี่อัดระเบิดแม่งเลยเลยวะ เฮ้ยระเบิดไฟเรามีระเบิดไฟอยู่ นี่เผาหมู่โอ้โห เผาหมู่เลยฮะตายยังไอตัวที่มีจุดเลเซอร์ยังไม่ตายยังมี dot อยู่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังมี dot อยู่ โธ่ อุ้ย กระสุนแมกนัม แม่งเยอะเกินไปแล้ว ขายทิ้งดีไหมเนี่ยล้อเล่นฮะผมไม่ขายหรอก จัดเรียงกระสุนให้ดีๆก่อน นี่โอ้โห สุดยอด เอาผสม ขี้เกียจผสม3อันเพราะว่า มันเกือบเต็มอ่ะ พอเวลาผสม2อันแล้วมันเกือบเต็มแต่เวลาผสม3อันมันเต็มนะแต่ว่า เสียดายไปอันหนึ่งอ่ะเฮ้ย น่ะโอ้โหง้างยิงแม่งไม่ต้องเสียดายกระสุนไอ้แม่งเฮ้ย รำคาญ มีแฟลชปะ ไม่มี มีแต่คอนโดทุยไม่ใช่ ไปเถอะ เอ้ยอมลูกอมแล้วมันรู้สึกสดชื่นโอ้โหอากาศร้อนอย่างนี้
Looks like this is it.
Ugh,
ดูเหมือนว่านี่เป็นทางเข้านะโอ้
stinks.
Sure does.
ยโคตรเหม็นเลย ใช่
No way, Leon.
เฮ้ยไม่มีทาง
Way.
นี่แหละทาง <laughs> แล้วแม่งก็จับกระโดดลงไป
Are you out of your mind?
I knew you'd be fine if you landed on your butt.
You...
รู้สึกว่า อาจจะมีไมค์ช็อตไปนิดนึงก็เฮ้ย
What is this?
Let's go.
โอ้โหมึงลงมาขนาดนี้ไม่โดนหนามทิ่มดากเลยเหรอเนี่ย รู้สึกว่าไมค์อาจจะช็อตไปนิดนึงนะแต่ก็ขออภัยด้วยโอ้โหตัวนี้นี่ว่ะ ไปแล้ว นานไงว่าแล้วแม่งฟื้นขึ้นมาแบบรัสสเต็ปโอ้โหมีฟอนต์เล็บด้วย
What is that thing?
นั่นมันอะไรอ่ะกูอยากจะถามเหมือนกัน มันตัวอะไรวะมันตามกูอยู่ได้มันชื่อว่าอะไรไอ้ตัวเนี้ยถ้าคนดูรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อย มันมีหลายชนิดเหลือเกิน เดี๋ยวกูจะยิงเล่นไปทำไมทั้งสองนัดวะเนี่ยนี่มีกล้องอินฟราเรด กลัวมันจะกระตุกอีกเลย กล้องอินฟราเรดทำ frame rate ตก นี่โอ้โห นี่ เอาไม่ตกเว้ย โอ้ frame rate คงที่ ไม่ตาย อ๋อมีหัวใจข้างหลังอีกโอ้ นี่เอาดิ นี่ ตายโอ้โหง่ายๆ ไปเก็บตังค์ แค่นี้ง่ายๆกระจอก เป็นไง20,000รู้จักเบ้าลีออนสิงแม่นปืน ไป เอาลีออนหายไปไหนอยู่หน้าตู้เนี่ย มีปืนไม่ช่วยยิงวะ ขอปืนหน่อยเดเอสลี่นะเอาไว้ยิงมัน เอ้ยเดี๋ยว ก่อนยิงผมขอ ให้มันซ่อนไปให้มันซ่อนไปก่อน ผมจำได้ว่า ตรงนี้มันมีตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนโผล่มาเลย โอ้ช่างแม่ง โอ้ยเหงื่อ สวมหูฟังแล้วเหงื่อไหลอย่างเงี้ย ไม่เหมือนหูฟังอันเก่าหูฟังอันเก่าแล้วใส่แล้วเหงื่อไม่ไหลเลยไม่ดีกว่าด้วย แต่เสียงมันไม่ค่อยชัด ไม่ใช่เสียงไมค์นะแต่เป็นแบบเสียงเวลาฟังอ่ะหูฟังอ่ะเวลาจะฟัง เวลา ฟังอะไรเนี่ยฟังเพลงอ่ะกูจะติดอ่างทำไมวะเนี่ย น่าไงได้เสียงมาแล้ว เวลาจะฟังเพลงฟังอะไรเสียงมันไม่ค่อยชัดเลย อันนี้ดีกว่า น่าไงผมได้เสียงมัน แต่นั้นรู้สึกว่าไมค์มันจะชัดกว่า ดีกว่า นั่น ดักหลังแม่งเลย จะสังเกตนะตอนที่ผมแคสซออ่ะก็ใช้ไมค์ตัวนั้นแหละ เอาเข้ามา เข้ามาเอาไม่โดน หนึ่งนัด2นัด เต็มเต็ม3นัดโอ้โห เอา จิบหาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่าเข้ามา แม่งเลื้อยเข้ามา ตอนมันเลื้อยมันน่ากลัวกว่าเดิมอีก แหมระเบิดโอ้โห ขาดครึ่ง เป็นไงไม่รู้จักซะแล้วลีออนสิงแม่นปืน เอารีมูฟออกอะ ขี้เกียจใช้ เอาปืน TMP ออกมา เฮิร์บ ฮะแอสลี่ ผิวปากเรียกแม่ง พุชเดชอุดม อ่ะ เพิ่งมาโถ ไปเหอะ เอาขวางทางกูอีก เอา
Wait.
มาชี้หน้ากูทำไมกูไปทำอะไรให้มึง ไอตัวนี้ผมกลัวที่สุดแล้วแหละ ลองมาใจเรื่อย น่านไง น่านไงกระสุนหมดน่านไงน่านไง น่านไง น่านไง เอาดิเอาดิ ปืนนี้ก็แรงนะเว้ย อย่าดูถูกแต่ผมว่าเป็นปืนสำรองมากกว่าผมไม่ค่อยชอบใช้ปืนพกสักเท่าไหร่ ชอบใช้พวกปืนกลปืนลูกซองเงี้ยชอบเอาเป็นปืนหลัก เห็นไหมล่ะพวก Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยพวกปืนกลเป็นปืนหลักหมดปืนพกปืนรองเกมนี้แม่งเป็นเกมเดียวอ่ะโอ้โหโคตรแปลกอ่ะก็คือปืนพกแม่งเป็นปืนหลักตลอดอ่ะ ตรงนี้จำได้โอ้โหไอห้องนี้เชื่อว่าใครหลายคนคงจะเคยเล่นแล้วพลาดตรงนี้บ่อยอะ
Follow me.
ผมก็เคย ตอนที่เล่นอะช่วงแรกๆอะโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลยพะ เล่นไม่แบบ ไม่ได้ตายเพราะอะไรอะตายเพราะไอ้แอชลีย์เนี่ยแหละ ตรงนี้เตรียมระเบิดแฟลชไว้ก่อนนะฮะ ไป กระโดด ลงมา
Look, there's a gate here.
เออ ตรงนั้นมีโอ้โหนั่นไงนั่นไง ทีนี้ ไปลงน้ำ2ตัว double kill โอ้โหโอ้โหแม่งวิ่งมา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  เดี๋ยว ระเบิดแฟลชช่วยคุณได้เอ้ย มีตัวปรสิต ปรสิตไม่ใช่ปรสิต นี่ปลาแม่ง เตะแม่ง เตะแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะแม่งเยอะ มีเยอะก็เผามีเยอะก็เผาเยอะไอ้ เป่าแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุ่งอะไรเด็กกู นี่เฮ้ยเฮ้ยแกว่งทำไมพ่อเป็นคาวบอยเหรอเออ เอา ตามมาตามมาแอชลี่ ยิงแม่งไอ้นี่ก็แบกจัง ฮะ นี่ รีบวิ่งมารีบวิ่งมาแอชลี่ อะไร อะไร อะไรอะไรมึงหมดอะไรโอ้ยโอ้โหกลายเป็น โอ้หน้าไม้ไวกว่าปืนอีกหน้าไม้แม่งไวกว่าลูกปืนกูอีก โดนจนได้แอชลี่ แต่เติมให้แอชลี่นิดนึงมั้ง เติมให้นิดนึงนะแค่นิดนึงพอ เยอะไม่ได้เดี๋ยวเคยตัวเดี๋ยวขี้ยาเหมือนลีออน ลีออนแม่งแดกทีไรขี้ยาตลอดเตะแม่ง เตะแม่งโอ้โหโผล่มาอีก แม่งมาเรื่อยๆเลยนี่หว่าไป แอสลี่ ไปไอตรงลูกตุ่มนี่โอ้โห อือหือ อือหืออือหือเดี๋ยว ระเบิดแฟลชตรงนี้มีประโยชน์มากฮะขอบอก นี่ เอา นี่ยิงแม่งโอ้โหเกือบโดนแอสลี่ มึงจะแบกทำไมนักหนาฮะ กูเบื่อ ไอ้นี่ก็กรี๊ดจัง ไม่ช่วยตัวเองมั่งไปโอ้ยแม่งจะเฉือนหน้ากูติดมุมดีกว่า ตรงนี้มันมากันไม่หมดแล้วฮะ ไม่ว่าจะมุมไหนมันมากันหมดฮะ ทำอะไร ทำอะไรมึงลงไปซะมึงลงไป ลงไป ว่านอนสอนง่าย มึงอ่ะมีมึงตัวเดียวที่ดื้ออ่ะ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ <coughs> กดเองดีกว่า นี่ฮะ อันนี้อะไรวะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ Wrecking Ball Wrecking Ball ชื่อเพลงของ Miley Cyrus ใช่ไหม อือหือ อือหือเดี๋ยว ฉากนี้ โอ้โหแล้วกระสุนปืนพกโคตรจะหมดแล้ว เราต้องเตะด้านนี้เพื่อให้มันร่วงลงทะเลเฮ้ยไม่ใช่ลงลาวา ไปหมดแล้ว มั้ง ไป I'm coming like a wrecking ball โอ้โหไป หนีเลยหนีเลยหนีเลยนั่นแหละโอ้ รอดตาย โอ้ยรอดวุดวิด รอดวุดวิดชุดชิดฟรุดฟริดเลย มั้ง ผมได้ยินเสียงตัวอะไรอีกเนี่ย หน้าเนี่ยแม่งเปิดเองได้ด้วยโอ้โอ้สยองสยอง โอ้โหถึงก็หยิบจับอะไรไม่ถูกเลย เอาวางไว้ตรงนี้ นี่ ระเบิดเอาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ควักปืนออกมา เฮ้ยมี2จุดโอ้โห1ไม่โดน2โดน3บึ้ม จำได้มีอีกตัว ผมเคยเล่นอยู่โอ้โหยังจำฮะยังจำไม่เคยลืมเลือนเคยเตือนตัวเองเอาไว้ ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้อะ ไม่ได้เฮ้ยตรงนี้เปิดได้เว้ย มั้งเดี๋ยวโอ้โหไอตรงที่น่าจะเปิดได้เสือกเปิดไม่ได้ไอตรงที่ไม่น่าจะเปิดได้แม่งเปิดได้เว้ย เนี่ย ไออย่างเงี้ยเปิดไม่ได้ไอ texture กระหลัวอย่างเงี้ยเปิดไม่ได้ ไอ texture กระหลัวอย่างเงี้ยเปิดได้แต่ดูดิล็อกเกอร์เนี่ยเปิดไม่ได้ ไป แอชลีย์มึงอย่าเพิ่งตามมา ขอปิดประตู มึงจะแห้งนานไหมกูได้ยินเสียงมึงอะ ฮะ หนึ่งนัด สองนัด สามไม่โดน สามนัด บึ้ม ตายซะ หมดแล้ว remove รู้สึกช่วงหลังไม่ค่อยได้ใช้ เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกช่วงหลังนี้ใช้บ่อยมากนะ
Follow me.
แฮสลีย์ตามเรามา อ้าวตรงนี้อ๋อตรงนี้เปิดได้โอ้โหค่อยยังชั่วหน่อย แม่นึกว่าล็อกเกอร์ไม่มีความสำคัญซะแล้ว กดปุ่ม power อ้าวเปิดได้ครึ่งเดียว มันติดอะไรอ่ะ โอ้ยเหงื่อเหงื่อเหงื่อ สวมหูฟังแล้วเหงื่อไหล ไป แอชลี่ทำไมมันยังไม่ตามกูมาอีกอะ อ๋อมึง โอ้โหโง่ โอ้ผียังฉลาดกว่ามึงเลยแอชลี่ผีมันยังเปิดได้มึงยังเปิดไม่ได้โอ้โห แม่งโง่อะ ไป
Leave it to me, Leon.
ส่งแอชลี่ไปหุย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 โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยเสียดาย <laughs> ความคิดกูนี่อัปรีมาก Yellow herb ระเบิดไฟเอาเก็บไว้ เผื่อต้องได้ใช้อีกเยอะอีกยาว ไปเจอพ่อค้า พ่อค้าแม่งตลอดอะ แม่งตลอดอะพ่อค้าโอ้โห มาดักหน้ากูทุกทีอะไม่ช่วยยิงผีมั้งวะ อันนี้เป็นจุด save อะแต่เดี๋ยวก่อน ไปอันนี้เป็นจุด save อะ อันนี้เป็นจุด save ต้อง save ไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เพราะว่า part ที่แล้วนี่เข็ดเลยฮะโดนทีเดียวนี่โอ้โหถึงก็เจ็บไปอีกนานนะก็คือแบบมันหลุดอะเกมหลุดตอนช่วงแบบใกล้จบ
Welcome.
chapter พอดีอะ เย็ดเข้หลุดอีกแล้วโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำโอ้โหแม่งมาเลยไม่น่าพูดเลย โอ้ มันแบบอะไรอ่ะโอ้พูดทีนี่แม่งมาเลยโอ้โห ปากกูนี่แม่งพาซวยมากพ่อค้ามึงด้วยอย่ามาโทษแต่กู
Welcome.
พ่อค้าบอกกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมันจะหลุดไหมเนี่ย
Got a selection of good things on sale.
โอ้ ไม่หลุดโอ้โห
What are you selling?
แวเราขายของ ขอบคุณมากพ่อค้า แม่ง
What are you buying?
ตัวซวยจริงๆมึงพ่อค้า กูจะซื้ออะไรดีป่ะเนี่ย อะไรวะ My Tower ขี้เกียจ เอ้ยซื้อไว้ก็ดีนะไว้แบบเป่าพวก กลุ่มซอมบี้กลุ่มใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าไม่ค่อยจะ เป็นอ่ะ
What are you buying?
ไม่อยากได้ โอ้โห Exclusive
Not enough cash,
80,000
stranger.
ไม่มีตังค์มากขนาดนั้นหรอก 20,000 เดี๋ยวอะ หรือเปล่ายังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เดี๋ยวค่อยไปอัพอีกที อันนี้ความแรง 50,000 ไรเฟิล TMP กระสุน
Is that all?
เอา
<laughs> Thank you.
อันนี้เก็บไว้ก่อนช่างมัน ไม่มี เพชรไม่มีทองอะไรมาขายเลย
What are you buying?
ตังก็ ไม่มี
Come back anytime.
ตังเหลือ 30,000 แล้วเนี่ย ใช่ไหมแอชลี่ มึงไงพ่อค้า มึงทำกูหลุดเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ไม่โอ้โห เลือดสาด โอ้ลงไปนอนเลยมึง ขโมยของพ่อค้าได้ไหมเนี่ย อยากขโมยของพ่อค้ามากอะ คือแบบมันตายแล้วล้วงกระเป๋าอะน่ะ โอ้โห แต่ก็ทำไม่ได้ลีออนแม่งโง่
Wait!
มา เราให้แอชลี่ลอยอีกฝั่งหนึ่งส่วนเรา กดอีกฝั่งหนึ่งรอให้มันถึงจุดสีแดงฮะ ปึ๊บ กดทันพอดี We did it เราทำได้ โอ้ เป็นไง <coughs> ฉากนี้เราต้องเตรียมปืน TMP ไว้ หรือ MP7 ที่ผมลง skin ไว้นั่นเอง เราได้กระสุนลูกซอง แล้วก็กระสุน แล้วก็ First Aid <coughs> มา ตรงนี้เราต้องใช้ ปืนกลที่ใช้บ่อย มาก
Leave it to me, Leon.
เอาแล้วมึงไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ฮะ แอสซี่ ก็ยิงแม่งหัวแตก เอาแม่งทะลุ เลเซอร์ทะลุเว้ย แต่โอ้แม่งขับเป็นด้วยอ่ะ ไม่ให้กูขับแทนได้ไหมมึงยิงแทนได้ปะ เดี๋ยวสักพักจะมีตัวอะไรไม่รู้โผล่มา เป็นพวกคอมมานโด เอ้ยไม่ใช่คอมมานโดอะ
Behind us!
ข้างหลัง นั่น โอ้โห พวกคอมมานโดมากันเพียบเลย มามึงมา โอ้โห กระโดด โอ้พ่อมเป็นบูลลี่เหรอพ่อมเป็นบูลลี่เหรอฮะ โอ้แม่งบินมา ดูแม่ง ไม่ เดี๋ยวโอ้โหไอพวกนี้ตายง่ายจังวะ เออดีจะได้ไม่ต้องเปลืองแรงให้มันกระโดดขึ้นมาแล้วยิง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  แต่ไม่เอาอ่ะมันเปลืองกระสุน นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เผาแม่ง เผาแม่งเอออย่ามายุ่งกับกู รู้ไหมเนี่ยกูเป็นใครลีออนนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไป นี่ไม่ เอามีรถ บรรทุก ไปมันพังแล้วไฟไหม้แบบนี้พังชัวร์ มึงจะมากันทำไมเยอะแยะ เฮ้ยมึงจะขึ้นรถกูทำไมโถนี่ไม่ใช่วันสงกรานต์มึงจะมาขึ้นกระบะทำไมโถ วันสงกรานต์มันผ่านไปแล้ว ยิงแม่งยิงแม่งยังไม่จบอีกเหรอ โอ้เป็นรถหุ้มเกราะด้วยนะเดี๋ยวดูนะรถหุ้มเกราะ ปืนกล2-3 นัดพังอ่ะ <laughs> นี่รถหุ้มเกราะโคตรกากเลยรถหุ้มกากอ่ะเออ ไปไอ้ตรงนี้สวิตช์ก็จะปิดนะฮะให้เราลงไปแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเพื่อไปเปิดสวิตช์ใหม่แต่ว่า ไอ้พวกนั้นมันจะมาทำร้ายแอชลีย์เพราะ ฉะนั้น
I'm leaving it to you.
โอ้โหมึงใช้ปืนเลยนะ คุ้มกันตัวเองด้วยนะแอชลีย์ คือแบบเราต้องคุ้มกันแอชลีย์ด้วย มันจะมีตัวกระโดดออกมา มั้ง เฮ้ยมันจะกระโดดไปหาแอชลีย์ กดสวิตช์ปึ๊บ เร็วเร็ววิ่ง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  โอ้โหไม่ทัน ไปมึงจะแกว่งหาพ่อมึงเหรอกระโดดลงไปแล้วโอ้ เยี่ยม เออ ไป reload กัน โอ้โหมึงจะขึ้นแล้วแอชลี่มึงใจเย็นใจเย็นหน่อย ตอนนี้กระสุนเหลือเฟือโอ้โหโมเดลปืนสวยมาก ไป ถึงยังอ่ะอ๋อถึงแล้ว แบสลี่พังประตู พังอ้าวไม่อ๋อมันประตูเลื่อนโอ้โหโคตรไฮเทค จำได้นั่นไงข้างบนมี2ตัวโถ มีมารผจญอยู่2ตัว ยังมีอีกผมจำได้ มารผจญไหนนั่นไง ลงไป อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเฮ้ยข้างหลังข้างหลังนั่นบูทลีไหมบูทลีอ่ะบูทลีโอ้โหคราวนี้เป็นบูทลีปรสิต นี่ โอ้โหแม่งกระโดดเข้ามารัวๆเลยเว้ย โอ้โหคราวนี้แม่ง มากันเป็นทัพ เฮ้ยเก็บกระสุนปืนกลไว้ ช่างแม่งเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเจ็บเลยครับทีนี้มึง ไปเติมเลือด นี่ อย่ามายุ่งกับกู หลบไปหลบไป ฮะ อะไร อะไร มีไม่เหรอ ฮะฮะ เฮ้ย แม่ง อะไรของแม่งวะเนี่ย แม่งตามมันไม่เลิกเลยแม่งกะจะฆ่าให้ได้ โอ้โห เป็นไงควันฟุ้งเลยมึง โอ้ตอนนี้ที่เหลือเฟือที่สุดก็คือ พยาบาลนะปฐมพยาบาลกับกระสุนแมกนัมซึ่งแม่งไม่ได้ใช้หาอะไรเลย เอ้ยถีบประตูแม่งเจอพ่อค้าแล้วกูเพิ่งยิงมึงทิ้งไปเมื่อกี้มึงยังฟื้นขึ้นมาอีกเหรอมึงนี่ดื้อจริงๆนะพ่อค้า เกลียดมึงจริงๆอ่ะ ได้เพชรเม็ดสีเขียว มาผสมแม่ง กระสุน TMP แล้วก็ เติมสักทีชีวิตจะดี เอ้ยเดี๋ยวกูรู้แก้วมึงพ่อค้า รู้ไหมถ้ากู อะไรนะถ้ากูไปซื้อของมึงหลุดอีกทีนึงโอ้โหกลับไปเล่นใหม่ ไม่ต้องเลยพ่อค้ามึงอย่ามาเล่นมุกนี้มุกนี้เก่าแล้วพ่อค้ามึงอย่า
Welcome.
มาทีนี้กูปลอดภัยแล้ว
Got a selection of
อ้าว
good things on.
ทีนี้ไม่เล่นกูโถพ่อค้าอะไรวะกระจอก
What are you selling?
โหพ่อค้าแม่ง
What are you buying?
ไม่ใจอ่ะ ตังมี30,000กว่ามันจะซื้ออะไรได้วะ
What are you buying?
ซื้อได้แค่ RPG อ่ะ Exclusive ก็ไม่ได้ Broken Butterfly ก็เติมได้12นัด หรือเปล่า เอาสักหน่อยป่ะ
Is that all? <laughs> Thank you.
ไปฝืนใจซื้อ ตังแม่งหมดแล้ว
Come back any
พ่อค้ากูหมั่นไส้มึงไอ้สัตว์ แม่ง ทำกูหลุดไปแล้ว โธ่ แม่ถือ Broken Butterfly ที่เป็นไงโอ้โหกระสุนเยอะแยะ เท่แต่ไม่กล้ายิง กลัวกระสุนหมดโอ้โหกระสุนตั้ง30กว่านัด แต่เราเข้าไปข้างในฮะ เราจะพบกับฉาก cutscene เราพบกับฉาก cutscene ซึ่งเราจะเจอกับ แซดเลอร์ ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย ถุยไม่ใช่
Growing ever so strongly inside you.
แซดเลอร์ หยุด โอ้โอ้ โอ้โห เจ็บ
Perhaps you can resist, but
แม่งสะกดนี่หว่า โอ้โห เล็บยาวมาก ตัดเล็บมั่งก็ดีนะมึง ตัดเล็บว่างๆตัดฟันมึงด้วย ฟันนี่อย่างกับเล็บหมา มาซะแอสลีย์ถูกสะกด ฮะ เปลี่ยนสีตาโดยไม่ต้องใช้คอนแทคเลนส์ โอ้โห เจ็บ เจ็บใจ เจ็บใจ แม่ง แอสลีย์มึงเด็กกูนะเว้ย แปะแม่ง สักพักหนึ่งบูม ไม่ใช่ อันนั้นเป็น GPS ติดตามตัว เฮ้ย เฮ้ย แซดเลอร์ แซดเลอร์ มึงจะพาไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย มึงอย่า ไม่มีกูไม่ได้ ลีออนบอก เอา
It's already begun.
ดูมันจะเริ่ม อะไรวะ ช่างแม่ง ก็เอาไว้ part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ มั้ง เพราะว่า และอีกอย่างช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง cast เกมนะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมอีก2วันก็เปิดแล้ว มาลืนหน้า พอหลังจากเปิดได้ไม่นานเดี๋ยวผมกลับมา cast เกมได้อีกทีนึงฮะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัวอยู่ต้องเตรียมหลายๆอย่างทั้งหนังสือทั้งโอ้โหทั้งเสื้อผ้านู่นนี่นั่นโน่นโอ้ ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ